บทที่ เก้า คิดไปรู้ไป ป๊อกและแม่นเป็นเพื่อนเรียนด้วยกัน ป๊อกเป็นเด็กออทิสติก ชอบอยู่คนเดียวไม่สบตาคนขณะพูดบางครั้งหัวเราะออกมา โดยไม่มีสาเหตุ ฟังประโยคยาวๆไม่เข้าใจ แต่มีความจำดี และเล่นเปียโนเก่ง พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทุกคนวันนี้ ป๊อกนัดแม่นมาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก โดยค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งเรื่องราวของกีฬาโอลิมปิกที่ทั้งสองช่วยกันสรุปมีว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจัดขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลบนยอดเขาโอลิมปัสแคว้นอีลิส ประเทศกรีซ โดยนักกีฬามีเฉพาะผู้ชายต้องเปลือยกายเข้าแข่งขันเพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกาย จึงให้ผู้ชายเท่านั้นเข้าชมต่อมาอีก สามร้อย ปีย้ายมาแข่งกันที่เชิงเขาโอลิมปัส ให้ผู้ชายที่เข้าแข่งขันสวมกางเกง และอนุญาตให้ผู้หญิงเข้าชม แต่ไม่ให้แข่งขันกีฬาประเภทกรีฑาที่แข่งขันครั้งแรกคือการวิ่งกระโดดมวยปล้ำพุ่งแหลน และขว้างจากผู้เข้าแข่งขันต้องเล่นกีฬาทั้งห้าประเภทผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับมงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆ สี่ ปีดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี แล้วยุติไปนานถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี มารื้อฟื้นใหม่ในคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก หรือ ศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และในปี ศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือ ศ สองพันห้าร้อยสาม ยังได้เริ่มจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการ หรือเรียกว่าพาราลิมปิกเกมสำหรับประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกหลายต่อหลายครั้ง ได้เหรียญรางวัลกลับมาอย่างสม่ำเสมอ ในการทำงานป๊อกทำหน้าที่พิมพ์เนื้อหาพิมพ์ออกมาติดภาพและเย็บเล่ม นอกจากนั้นยังเซฟข้อมูลใส่ handy drive เพื่อมีการแก้ไขอีกครั้ง แล้วทั้งสองก็กินอาหารกลางวัน รวมทั้งได้พูดคำภาษาต่างประเทศ ซึ่งเป็นชื่อของอาหารนั่นเอง